ลงชั่วตูดสวัสดีค่ะทุกคนป้ามองมาหาอีกแลี้ยงจาัปนี้มาหาอีกแล้วได้ของฝากเต็มเลยคุณูนะต้องกระเป๋าเท่องเสือเทั่งสุดมายามใดใดสุดไหมสองสุดสามสุด Une grenouille trouve อว่า C'est à moi, ça dit le serpent. C'est à moi, dit l'aigle. C'est à, à moi, dit le varan. Non, à moi, dit l'aigle. Non, à moi, dit le varan. Mais dans la dispute, l'œuf s'échappe. Ton, ton, ton. Et il tombe sur la tête d'un à... à... Ah, il dit l'éléphant qui a maintenant une bosse sur sa tête. T'as vu, il a une bosse sur sa tête. Là. Il fait beau. beau. C'est à qui ça, demande l'éléphant. Euh, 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 ils ont tous peur. T'as vu, ils ont tous peur. Alors qu'est-ce qu'ils font Ils disent, c'est à lui. Et la grenouille, elle dit, à moi alors je te le rends, dit l'éléphant, et tous les autres. C'est pas juste, hein Juste alors Ah, c'est enfant à moi, ça, dit la grenouille. Mais à ce moment-là, l'œuf se casse et, donc, et en en fait ça, peu un peu. crocodile, à... oui. qui en voyant la grenouille dit :« C'est à moi, ça. » va manger la grenouille du crocodile. Mais cette histoire. มือปนุ่ยจะต้องถกินไปแ้วก็จนไปแล้วก็จกกินไปแล้วก็จะถูกกป้วก็จนไปแล้วก็ะถูกกินไปแลวกนไปแล้วูกกินไปแ้วก็จะถูกกินไปแล้วก็จะถกกินไงแลูกกป้วก็นไปแล้วก็จะถูไป้วก็ป้็นไป้วก็จะถูินไดแล้วกินไปแลวก็จะถินไ็ะนไปแล้ไป้แวก็จะกกนไปแล้วกนะถะ ใส่บังดูเฮล s ตใส่บังดูสวยไหมใส่ให้คนณยายดูหน่อยสวยไหมบังหันปัตไซยู่ัตเถื่อทายวิดีโอบ่ตัไซซำได้กระเป๋าไหมพรออาบานี้ถือบงดูคือบ่ คือคือบอคุณหญิงปาทิโตเอายางให้เบิรงนนี่ป,า,ปาทิโตปาทิโตคุณหญิงปาทิตก็สวยแท,ทยย้สวยจังเลยสวยจังเลย กระเป๋ากระต่ายแล้วก็น้องกระต่ายมากับกระเป๋านะคะขอบคุณค่ะเม่คีตาตีขอบคุณค่ะตื่นแม่นาว่าท่านได้หลังเปลี่ยนสุดไหมเปลี่ยนชุดไหมแบว Patito! Ça oui. <laughs> <laughs> Attends, t'as mis sur tes cheveux, on met sous les cheveux, comme ça, et sur les oreilles. Fais voir maman. Mais? Fais voir maman. On as eu un peu On un ça Tu un peu de Prends le sac. Ça y est. Et la peluche, pour faire voir au, au papa et à la maman de voilà. Fred que tu as bien eu la peluche.

มอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าด้วยไปตาที่โทรคุณหญิง <laughs> ไปไัน,นี้ไปทานอาหารเช้ากัน <laughs> อุย้ยสุดเพิ่นกับสามปีคนได้เนี่ย <laughs> อ้ยก็สวยแ <laughs> ท้โน้ทึกเลียวแบบนั้นลูกอัน <laughs> นี้ยังลงชิ ปวดออกซํมไปทุ Dee, ong, ่นเลนส์ให้ซนหลังวร์เป็ตาคนยู่ปินกับพางคนี่นไหนหันมาดูหน่อยสิคะวะอิสนเอันมาดูหน่อยรูหน่อยปวดบ่ไม่ต้องเอาไซทท่องหูวเมนู เอาใส่มันท right yeah. ้องหูม huh. okay. ันขีบหูมันี่มามาบอกให้ตาตีเทสนเอาไป้าเห็นหาตาตีจะบอกป้าจะบอกว่าทำยังไงเอาไว้ท่องหูนะนะาีีตนเนต้าคุณไม่ดูันฉันไม่เห็นอ้าว้ยตื่นแล้วอีกัก่ก หนึ่งสองสามวูมุนๆมุนมุนอริศมุนมุนมุนอีกหน่อยนี่หมุนมุนให้ดูอีกหน่อยค่ะสวยมากเลยเมื่อกี้ไปเดี๋ยวมัก่น

On va acheter du chocolat pour cake papa, oui. On va laisser là. Les lunettes aussi on va laisser là. Laisse les lunettes ici. On, va dans, on va dans le magasin, on pas besoin de lunettes de soleil. Oui, on les mettra tout à l'heure pour sortir voir les taureaux. อาป่ากราเปาสันอลีอเอนไ่าเราจะไปอะไรใช่ใช่าช่ใช่ใช่อช่ใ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 น่ใช่ใชตใช่งช่ใช่ใ่ใช่ใช่่าช่ใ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  ไปไหนล้วเอลิทชิวเอลิทแต่วันนี้ป้าแต่งตัวธรรมดานะคะไม่ได้ใช้ชุดเหมือนเอลิทแต่ป้าใส่ชุดแต่ส่ใส่ขึก้กันกับเอลิทคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไม่พอกันไหมในะคลิปถัดไปเนาะจ้าขอขอบคุณทุกๆกการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ